สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าชุด 12. สองสวัสดีแชนแนลคือเก่าทุกคนวันนี้พาทุกคนมาลงสวนอีกแล้วสิมะวันนี้เขาสิมา,มา,มาปลูกพักเราทุกคนเนาะปลูกปลูกใส่บอนไก่มันกินเพลิดทีพลินทุกคนไก่กับมันกินเต็มเตกินพักเราทุกคนนี่เขาสิปลูกใหม่นะทุกคนเนี่ยก่อนเขาสิปลูกเขาต้องคูดนานก่อนเราทุกคนเนาะ นี่ค่ะไปขุดนานกันนะทุกคนเด้อก่อนอื่นฝากทุกคนใช่ก็ติดตามคนแรกกระแสนีนะทุกคนเด้อเนี่ยไปขุดนานกันเลยนะทุกคนนะ้มเดีนนเดยว่บงยิบแน่ะยิบน,ะน้ยิบนะี <laughs> บนะ้โซ่อย่งอะ ตัวนายพักดกขิงบ่ก okay, <laughs> <sm> no <pillows> right ุ้งขิงาไปกินดิให้ข้าวป้องดก็ไปกินดอกชืพี่นพักมาโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เขาพูดแต่อะไรนี่ก็คือเบียพักของเฮาประกาดนะทุกคนประกาศดอกนี่เดี๋ยวเขาปลูกเบนนะทุกคนน้อตัวนี้เบียเบียเบียเอาข้าวเอามาให้นะทุกคนเบียของเฮาไก่จิกเดียบบัวเรือ ปูนี่จกไกลสิเขา,ามากินอีกกระหูเนะทุกคนเกือบเกือบเขามากินอีกวันนี้สาวปูอะไเนะทุกคนนะมาพักอันาาอื่นมันกระพกินเลยทุกคนมันจังกินแต่ผักกาดเท่านี่แหละเป็นยัง <c oughs> เกียดแที่ ไม่ได้กับตัวเืข้อยาญจะไรนี่ไม่ไนมียไปเส้เลยดะขุดกันช่องสะอ๋อนับไปห้าไหมห้ามวรบะไ่วะใจใาจมูกนี่ว่าตัวนี้ไม่โมือนประกาศตอนี่ก็เป็นขัวตัดหิวนะ วเ่ไม่ร้น้าอไไม่ร้แต่ัว่า้งคนมันนิมันใส่มันเหนีม so so mm ันแขค้นนกามันใสมใ่แล้วมันหัมากเป็นไรอ่ะว่พอนานสมเอามาูไมนี่ตีูพหยางอาูนนี้เอามา ้องเดีย <interfer> น <es rivalry> ี <Town> <ido> ่บอให้ห <cử> น <Lud els> ่อยซื้อซ้สเลยตัวนี้อทงดวแล้วเว้ยสเกูบเีห่ากตยังพักีต่อทุกคนเออ

ขอขอบอกหูว่าเป็นย <c ười> ังนอนถุงขวดมันแดงแดงหูว่ามันเป็นไปเสิร์ชบนในกูเกิลเขาว่าเป็นดมผิดดมผิดมันเป็นยังไงเรียกว่าทัำสาวอยู่ซองหมื่นนะทุกคนโอเคหน้าทุกคนกะเขาเนี่ยเจ็บคลิปดงเพียงเท่านี้ครับโอ้ย พอพอทองนะ้วอนเนี่ยชอยบคิดชอบเพียงนอนดีนอนทุกคนนอนใจดูปาาทุกคนใส่ก็ไล่ก็แชร์ก,ก็ติดตามเพื่อนทุกคนนะขอบใจทุกคนนอนสิขามาติดตามนะคะขามาขอบสมนอนทุกคนน้อยบาย